พี่
อะไร
พี่ไปเปิดเล้าข้าวแม่ทำไมอ่ะ พี่
อะไร
พี่เอาข้าวออกมาให้หยัง
ฮะ
เอาข้าวมาให้หยัง
ค่ารถกลับบ้าน
โอ้โอเค พี่
อะไร
พี่ว่าปลาอะไรตกใจ
ไม่รู้
ไม่รู้
เออ
ยอมเหรอ
เออ
ปลาดุกไง นั่นไง อะไร
อะไรเนี่ย
เค้กโล
เค้กโล
ใช่
ถึงโล
ตัวเห็นยัง
ไหนเค้กโล แค่145 กรัมไม่ถึงโลเลย
เขาเรียกว่าเค้กโล
ฮะ
เขาเรียกว่าเค้กโล เออ
สวัสดีครับ หลายคนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเวลาผมไปตลาดผมสิขับรถเร็วบ่ครับ เดี๋ยวผมสิขับรถครับ